แล้วจะไปวิ่งตัวอื่นก็ยังไง
ออกกำลังกายบอก
หลักหน่วยผม ผมใช้ช็อตสั้นนะเจาะเจออยู่ เป็นเลขสี่ ก็น่าจะแปดสี่แน่นอนละ ถ้าไม่ผิดเพี้ยนนะ พอไปไล่ดู ตัวเชื่อมโยงโยงของ เราเคยให้ตัวหัวไอ้ ปีอะไรไม่รู้ เราเคยให้ตัวหัวน่ะทีนี้เขามาที่เดิมอ่ะเขามาตรงที่ ที่ที่เราให้ตัวหัวปีนั้นนะที่ตัวหัวถูกสามตัวนะ มันก็มากลับเข้าจุดนี้อ่ะ ปีอะไรเนาะเดี๋ยวหาแป๊บเดียวนะลืมแล้ว พอผมไล่ดูแล้วก็ หลักโอ หลักหน่วยเขาก็ต้องเป็นเลขสี่อ่ะ
อืม
หลักสิบต้องเป็นเลขแปด แล้วก็ดึงตัวเก่ามาตัวก็ไปเข้าสูตรเลยอ่ะดึงตัวเก่ามาตัวก็คือหกคือหกแปดสี่อ่ะตรงๆอ่ะ แต่ปกติถ้าหกแปดสี่ออกอ่ะเลขล่างมันจะเป็นตัวเก่ามั่งมีศูนย์มั่งแบบนี้ไม่หกศูนย์ก็เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรแบบนี้ ถ้าศูนย์มาลุ้นล่างเราลุ้นบนต่อแล้วงวดหน้าเราก็ทำต่อเลย แต่ว่างวดหน้าเราไม่ต้องดูปกก็ได้แบบนี้
อืม
ถ้าหกแปด หกออกแปดสี่นี่งวดหน้าไม่ต้องดูปกนะให้ตัวเลขเลย
รู้แล้วถ้ามันมาตามที่ทฤษฎีนะทฤษฎีเรา
อ่าตามทฤษฎี
ทฤษฎีเราคือทำเพื่อทฤษฎีนะ
ถ้าศูนย์มาล่างไม่ว่าจะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดสิบตัวสิบกีบ ก็ไม่เสียหายนะ บนแล้วไปหน้าเดียวด้วยลองดูนะครับแต่อาจจะไม่ถูกหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวผมโอเค คือวัดกันที่นี่ที่มามีที่ไป คือใครจะ
ลงทุนเยอะ
อืมตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆเลย นะครับตัวเดียวเลยนะล่างก็อาจจะมีศูนย์นะ จับคู่ศูนย์นะศูนย์คู่อะไรก็จับเอา ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์อะไรแบบนี้ได้ ถ้าสองเจ็ดไม่มาก็น่าจะตกไปที่ศูนย์นะศูนย์ ก็อยู่ประมาณนี้
เอโล
ตัวอื่นได้ตัวนี้ผมขอวัดวัดกันดูสักงวดดูว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้
ทฤษฎีเรามันจะได้ไหม
เออถ้าเรา เราไปเป็นไปได้แล้วงวดหน้าเราก็จะไปต่อได้ง่ายนะ
คือลุงชอบตัวไหนฮะงวดนี้
ก็น่าจะหกแปดสี่อ่ะ
หกแปดสี่
ผมก็จะซื้อมีอะไรหกแปดสี่
อ่า
อะไรที่ผมฝันอะไรแปดแปดศูนย์ใช่ไหม
แปดแปดศูนย์
มีตัวหนึ่งเออเก้าแปดแปดศูนย์ตัวหนึ่ง แล้วก็เลขอะไรที่ผมจำไม่ได้ผมหนึ่งสี่เก้าอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า สามชุด
เออ แต่หกแปดสี่ตัวหลักอะ
ครับ
นะครับ ใส่สร้อยทอง เพราะจากการไล่ดูอะ เลขล่างเขาก็ก็จะไม่อยู่เกินแถวนี้ นี่ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์ก็สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้นี่อยู่ประมาณนี้เลขล่างเขาจะพัวพันกันอยู่ตรงนี้
ถ้าพูดจริงๆ step นี้มันเป็น step ตื้นๆเก่าๆเลย
เออ นะศูนย์มานี่ก็โอเคอะแต่แปดนี่ยังมีปัญหาว่าจะเป็นแปดอะไร นี่แหละปัญหาใหญ่แต่ถ้าถ้าบันไดเก่ามันจะมีแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง กับแปดศูนย์นะตัวเก่าอ่ะ แปดหนึ่ง ได้แปดสี่แปดสามได้อยู่ประมาณนี้ ศูนย์สามมาแลมาแรงมากจ้ะ เครื่องบินตกเหรอศูนย์ลงล่างอะ อะไรศูนย์ล่ะ เครื่องบินส่วนมากผมจะตีเป็นห้าห้าศูนย์อะไรแบบนี้
น่าติดศูนย์ไว้ก็ดีนะกันกันหน่อย
ล่างล่างเผื่อคือเราไม่รู้หรอกล่างว่าออกอะไรแต่ว่า
ได้กี่บาทครับตา
เราให้ซื้อติดศูนย์
ร้อยครับ
นะครับ ให้ซื้อติดศูนย์ไว้อะกันไว้อะ ถ้าเขาไม่ไปออมทรัพย์การเกษตรก็น่าจะอยู่กับ หวยใหญ่นะรัฐบาลเนี่ยละ ไม่รู้ไม่อยากเขียนเยอะนะเพราะเราก็ถือว่าให้เลข ทางเดียวอะทางเดียวถือว่าไม่เยอะหรอก
วัดกันเลยอย่างพูดง่ายๆ
แต่มันแต่มันเป็นสิบตัวเป็นเลขทางเดียวเนาะ
อืม
คือแปดหลักสิบบนนี่คือ มาตรฐานเราแล้ว
อืม
รูดตัวละสิบกีบก็ไม่เสียหาย
แต่ถ้าไม่รูดก็เน้นเอา
ถ้าไม่รูดก็เจาะเจาะตัวเดียว
อืม
หลักร้อยก็ลองไปหาใส่เอาผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ล่าง
การแม่มีเอียงไหม
เอียงเอียงก็ได้ถ้าเอียงก็เป็นเจ็ดศูนย์เพราะว่าเราเราเล็งไปที่ศูนย์ล่างอะ
มีเจ็ดมีสองมีศูนย์นะ
จ้ะ นะเราเล็งไปที่ศูนย์ล่างแล้วล่ะ นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกตัวนี้
อือฮะ แต่งวดนี้เปลี่ยนแปลงๆหน่อยลุงเขียนอีกอย่างอาจารย์แม่อีกอย่าง
อ่ะมันกลับหัวกลับหางอ่ะ
<laughs> อ่า
ได้ไหมหกกับเก้าคือตัวเดียวกัน
อ่า
แต่เขาใช้เก้าเปลืองแล้ว
อ่า
ทฤษฎีเราคือ ดึงตัวเก่ามาหนึ่งตัว
ครับ
ขอเก้าศูนย์หกคือเก้าเราไม่ดึงเราดึงเอาหกมา
อ่า
ก็กลายเป็นหกแปดสี่
อ่า
ตามทฤษฎีที่เรา เราค้นคว้ามาเราคืออยู่ประมาณ
หรือถ้าเขาไม่กลับให้ก็เอาเก้าไปหน่อยนะ
หรือใครจะเอาเก้าก็แล้วแต่เก้าแปดสี่ก็ไม่ว่ากัน
อ่า
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่เสียหายจ้า
อ่าดูเป็นแนวทางนะ
ฝันว่าโดนยิงตายเกี่ยวกับปืนนะ
โอ้เต็มคาราเบล
เบื้อง เบื้องต้นนะเอา แปดสามก่อนนะยิงปืนนะ ห้าสองแต่ว่าผมมีตัวหัวอีกตัวหนึ่งผมนั่งดูเมื่อคืนมันจะเพี้ยนกับตัวเก่านิดหน่อยเนอะ มันมีเพิ่มอยู่ตัวหนึ่งน่าคิดอยู่
ครับ
แต่จะให้ดูบันไดมันจะสับสนกันเยอะเลยก็ มันมีน่าคิดอีกตัวหนึ่งตัวหัวเนอะ ผมไปดูไล่ดูโอ มันเป็นไปได้นะนี่ เพี้ยนกันแต้มเดียว มันไล่ดูมันก็ใกล้เคียงกันนะ นี่นะตัวหัวมันจะเป็นลักษณะนี้มันผิดกันนิดหน่อยอะ อะไรผมไปเขียนอะไรสองศูนย์สองแปดเลย
อืม กันไว้กันไว้
เนี่ยตัวหัวมันรู้สึกจะเป็นอย่างนี้ก็ใช่แบบนี้ก็ใช่อ่ะ นะครับลองดูแล้วเออมีความโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ นะครับล่างเนี่ยขอแนะนำตัวกันหน่อยคือมีศูนย์นะ
กันติดศูนย์ไว้ครับ
อืมศูนย์แต่ไม่รู้ศูนย์อะไร
อืม
สองไปก็ตาม แล้วข้างบนไปออกแปดสี่
ก็จบ
งวดหน้านี่ไม่ต้องดู
อยู่ในใจแล้ว
ตัวเลขอยู่ในใจแล้วสองตัวบน
อืม
อยู่ในใจไว้เลยคาดการล่วงหน้าไว้อะเราคาดการไว้อย่างเงี้ย
อืมนี่คือทฤษฎีนะครับ
ตามตามตามที่เราเคยเจออยู่ประมาณนี้
อืม
ฝันเห็นนมผู้หญิง สองคนค่ะใหญ่มากเบื้องต้นก็สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นมอะ น่าจะเป็นเลขล่างแล้วนี่ ถ้ามาบนก็ถือว่าปราบเซียนนะหนึ่งร้อยน่าจะมาอยู่ อ๋อฝันเห็นเพื่อนอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นแบบนี้ก็ดูอายุพศเขาละฝันเห็นเพื่อน แต่ผมก็ฝันเห็นเพื่อนเก่าอยู่ เขาก็เกิดอายุหกสิบเหมือนกัน นี่แหละหกศูนย์เจ็ดศูนย์เลขล่างหรือเปล่าเก้าศูนย์นี่ตัวเดียวกันหมดเลยนะนี่
อืม
นะครับ หวยออกวันที่สอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็โอเคดังศูนย์ห้าห้าศูนย์ดัง ศูนย์หกก็ครึ่งครึ่งกับศูนย์เจ็ดเลขตัวเก่าก็ดังอยู่ศูนย์แปดก็ดัง
หรือมันจะเก่าตื้นๆนะลุง
เก้าศูนย์ก็ได้ นะ
หกศูนย์เจ็ดเลยหรือเปล่า
กรณีตัวเก่ามาสองตัวไม่แน่นะอันนี้คือเปลี่ยนสไตล์อยู่นะ
อ่า
ก็หกศูนย์เจ็ดอือหือก็น่าคิดอยู่หกเจ็ดศูนย์อะไรก็น่าคิดอยู่เลข
มันแป่งๆยังไงไม่รู้งวดนี้
เลขตัวเก่ามาสองตัว
อืม
ฝันเห็นกิ้งกือวันนั้นใครแปลเนาะผมแปลไม่ออก